ในตอนเช้ามีหมอเตือนใจจะมาทำฟันให้พอดีเมื่อถึงโรงพยาบาลก็ปรากฏว่าในแพทย์สุวิทซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ะเด็กที่วัดท่าสงเ <c oughs> ตรียมรถรับไปเพื่อเอกซเรย์ปอดเพราะไม่แน่ใจว่าปอดจะดีและไม่ดีเมื่อเอกซเรย์เสร็จ กลับมาหาหมอเตือนใจที <c oughs> ่ห้องทันตแพทย์แต่ความจริงหมอเตือนใจนี่เป็นหมอของโรงพยาบาลโรงพยาบาลจิรัปรวัติของทหารบกที่ถวัตนครสวรรค์มาทำฟันให้สามสิบครั้งกว่าแล้ว่ึงห้องฟันนิยงมากไปถึงห้องนั้นก็ปรากฏว่าหมอเอ็กซเรย์กครั้งหนึ่งเอ็กซเรย์ฟัน แต่ว่าพอตอนเช้าก่อนที่ออกไปจากสถานที่พักจะไปด้านจะไปด้านล่างไปที่ทำงานก็พบคุณนิรัฐราหาสุรโยธินก็พูดกันในเรื่องเครื่องตรวจหัวใจว่าจะมานี่เวลานี้เป็นโรคหัวใจส <c oughs> ำหรับโลกเก้าบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่เมตตาส่งตำรามาก็ดี แนะนำเรื่องยาก็ดีให้ยาก็ดีเวลานี้โรคเกาหายแล้วแต่ว่าโรคกระเพาะยังไม่หายยังยุ่งอยู่แต่มันก็เสริมก็มาได้โรคหัวใจคือมีน้ำในหัวใจก็เป็นนั้นว่าหมอก็ปรารบว่าอย่าต้องการเครื่องใช้โรค euh, เครื่องตรวจหัวใจหมอไม่ได้มารบกวนในเมื่อแตมาทราบเข้าก็สั่งคุณิรัต พอถ้าอย่างนั้นก็ซื้อเครื่องตรวจหัวใจจะสบายใจคนนี้รักก็บอกว่าเครื่องตรวจหัวใจมีสองอย่างถ้าอย่างเล็กราคาสามสามหมื่นห้าพันบาทแต่ประเภทนี้หมอต้องมีมมนิชัยเองถ้าเครื่องใหญ่าราคาเก้าหมื่นห้าพันบาทอย่างนี้เครื่องจะบอกเองทุกอย่างแพร่ออัตโนมัติ ก็เลยบอกกับคนนิรัตบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ซื้อเครื่องใหญ่ก็แล้วกัน <c oughs> คนนิรัตก็รายงานบอกว่าฉบับเครื่องใหญ่ได้ครบแล้วครับคนนั้นตำบลบ้างคนนี้ตำบลบ้างคนนิรัตเองปิดรายการถ้าขาดเท่าไรคนนิรัตปิดรายการก็เ,เป็นว่าภายในไม่ใช่นี่หวังว่าคุณจะได้เครื่องตรวจหัวใจ <c oughs> แบบอัตโนมัติ เรียว่ากเรื่องงานปกติแล้วก็ตามปกติกลับไปถึงที่พักที่ทำงานก็เซ็นังสือตามตามวาระหลังจากนั้นหมอโนดแล้วก็นอนฝันพระอุทนกำเริบนอนฝันพระอุทอนกำเริบนี่เขาไม่ใช้กันเชื่อไม่ได้ถ้ถึงเวลาหมอฝันก็รักษาฝัน ที่เรื่องของร่างกายปล่อยไปไม่บอกเขาไม่ได้ะได้ทราบว่าพู้พูดนี่เวลานี้อยู่ในสภาพใกล้ความตายเต็มที <c oughs> อายุก็ล่วงเขาเจ็ดสิบปีกว่าแล้วโครคภัยไข้เจ็บกระบจนอย่างหนักก็จะขอเล่าความเป็นมาตั้งแต่บวชอายเฉพาะจุดที่มีความสำคัญ <c oughs> ว่าทําดีมาอะไรมาบ้างทําชั่วอะไรมาบ้าง จะถามว่าทำดีมากหรือทำชั่วมากก็ต้องตอบว่าทำชั่วมากกว่าทำดีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพลาดพลั้งในการปฏิบัติย่อมมีเสมอโดยเฉพาะอย่างยิง่งในวรรคห้าระการสู้มันไม่เคยไหวบางตอนที่ท่านฟังมาแล้วจะคิดว่าเก่งมากแต่ความจริงอย่าเพิ่งคิดว่าเก่ง นั่นยังเลวมากเพราะยังเป็นท่ายของนิวรณ์อยู่บางโอกาสคือเวลาที่จิตเป็นท่ายของนิวรณ์นั้นมากกว่าจิตเป็นเจ้าทายนิวรณ์คือชนะนิวรณ์ก็รวมความว่าเรื่องนิวรณ์ก็ทิ้งไปดีจะํำคาญก็ามาเล่าต่อกันไปว่าเวลาประมาณสักสิบห้าวันจะถึงเวลาวันกลับก็ซักซ้อมร่างกายตามคำแนะนำของพระ ถ้าถามว่าในช่วงนี้เจอผีเจอเทวดาไหมก็ต้องตอบว่าเป็นปกติทุกวันเรื่องผีธรรมดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเทวดานี่พบกันทุกวันคุยกันทุกวันเพราะว่าท่านเป็นเพื่อนที่ดีมากอย่ามว่าหลังจากเจริญกรรมาฐานแล้วเวลาที่นั่งพักผ่อนกันก็ไปดีไม่ดีก็มีผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง แต่ว่าท่านก็มาในโลกของชาวบ้านเท <c oughs> ่าที่สังเกตได้ว่าจะเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าก็ต้องสังเกตกันที่ลูกตาลูกตาของท่านคนนี้ไม่กระพริบถ้าลูกตาแจ่มใสแสดงว่าเป็นอากาศพระเทวดาตั้งแต่ชั้นดาวเดินขึ้นไปถ้าเป็นลูกตาแดงดาสีแดงก็เป็นเทวดาชั้นจาตุกมหาราช โดยพราะอย่างยิ่งเช่นจ้าตุมาราชนี้ทังคุมอยู่เป็นปกติในสถานที่พักบรรดาท่านผู้ฟังมันมีความร่มรื่นชื่นใจหรือเกินไม่อยากจะไม่อยากจะจากมาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าปราตจากเสียงข,ดขัดคอเรื่องคนขัดคอนี่เป็นปกติถ้ามาถึงวัดเม,มื่อะไรมาเลยว่าพบคนอะไรก็พบคนขัดคอมานั้น จะนั้าการที่อยู่ที่นั่นไม่มีใครไข่คอเราสามคนมีอารมณ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและการที่สองท่านที่มาคุยท่านก็ไม่คุยเรื่องโลกท่านก็คุยเรื่องว่าคนนั้นตายไปแล้วไปอยู่ที่นั่นบ้างไปอยู่ที่นี่บ้างทำความดีอย่างนั้นทำความดีอย่างนี้ค้นถามท่านเข้าว่าท่านทำความดีอะไรยึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าท่านก็อธิบายให้ฟัง แล้วท่านก็คุยท่านก็บอกว่าท่านเองท่านก็ทําบาปอกุศลไว้มากแต่ว่าเวลาจะตายจิตใจนึกถึงอกุศลโดยเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านก็เป็นเทวดาท่านก็เป็นนางฟ้าเขาไปถามท่านก็บ่าทําบุญบารมีของท่านหมดท่านต้องจุดติลงมาเกิดท่านจะไปไหนท่านก็ตอบว่าถ้าผมไม่สร้างความดีต่อไปในฐานะที่เป็นเทวดา ผมก็ต้องลงนรกเพราะผมเห็นสภาวะผมแล้วว่าถ้าผมพลาดลงปานบาายต้องลงนรกขุมนั่นขุมนี้แล้วท่านก็ชี้ให้ดูขุมนรกที่ท่านจะไปแล้วก็ถามนั้นว่าท่านจะไปไหมท่านบอกผมไม่ไปถามว่าทําไมยังไม่ไปก็บอกว่าผมรู้แล้วว่าผมถ้าถ้าผมหมดบุญจากเทวดาผมจะไปที่นั่นผมก,ก็ต่อบุญของผมใหม่ การที่ผมมาช่วยท่านอยู่เวลานี้ก็ถือเป็นการตอบบุญกุศลของผมก็ถื่ว่าท่านท่านก็ช่วยผมผมก็ช่วยท่านก็ถามว่าเวลาที่ท่านมาใส่บาตรท่านจะมีอานิสงส์อะไระท่านก็บอกท่านก็ชี้ดูวิมายของท่านวิมายของท่านเดินบเดิมสภาวะเป็นอย่างนี้เวลานี้มันแจ่มใสขึ้นนี่แสดงว,ว่าผมก้าวหนีน,นรกไปก้าวหนึ่งแล้ว นี่เป็นว่าเป็นอันว่าเป็นปกติแล้วก็มีบางท่านโดยเฉพาะอย่างนิ่งเทวดาช่้นจาตุหาราชท่านวันนี้คุยเก่งแต่เวลาคุยกับท่านเรียบร้อยบางท่านก็เรียบร้อยบางท่านก็ท่าทางมืนนเกรงก็สุลแต่วาระแต่ว่าท่านวันนี้ชอบคุยว่าคุมทรัพย์ปีที่หนอนคุมทรัพย์มีที่นี่ แลาวพอคุ้มทรัพย์มีที่ไหนพอชี้ไปเหมือนก็ไม่มีแผ่นดินมันจะเห็นทรัพย์ชัดเจนแจ่มใสมากบางท่านก็ถามว่าต้องการไหมล่ะครับทรัพย์ก้อนใหญ่ทั้งหมดนี้ท่านไม่มีสิทธิ์เพราะว่าก้อนเล็กๆขนาดนี้ถ้าก้อนเล็กๆก,ก็บมัรไดาจากพธอทศกิษั์หนักมันเกินสิบกิโลเอาไหมถ้าเอาผมจะนํามาถวายก็เลยบอก,กท่านว่า การนำทรัพย์สินมาเนี่ยมันมีประโยชน์แลอมีโทษโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธูดงแค่มีสตังอยู่ในไม่ในย่มหนึ่งสตังมดก็กินแล้วเมือคันไฟในเรื่องทองไม่มีความหมายวันนี้ไม่มีความหมายวันหน้าก็ไม่มีความหมายไม่ต้องการทองต้องการอยากจะเป็นเทวดาอย่างท่านมากกว่าท่านก็ขอราชอบใจ ท่านก็บอกว่าท่านมาทําให้ทิ้งความดีอย่างนี้ก็มีหวังแน่นอนบางท่านก็มาพูดถึงประวัติเดิมว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยนั้นตั้งแต่สมัยนี้คือสมัยเป็นเทวดาแล้วท่านก็ทํารูปร่างให้ดูว่าท่านเป็นเทวดารูปร่างแบบนี้วกผู้เป็นเทวดารูปร่างแบบนั้นแล้วท่านก็บอกว่าก่อนที่ท่านจะลงมาเกิดนี้ท่านอยู่สงอยู่พรหมแต่ว่าเป็นพรหมชั้นที่สี่ นี่พวกพรมลงมาคุยแล้วก็ถามว่าก่อนที่ฉันจะมาเกิด er มีสัญญาอะไรไหม่านบอกว่ามีสัญญาว่าตั้งใจจะให้ดีกว่าเดิมเมื่อตายไปแล้วคราวนี้จะต้องอยู่สูงกว่าเดิมก็ถามว่าคําว่าสูงกว่าเดิมเป็นพรหมชั้นที่ห้าชั้นที่หกที่เจ็ดที่แปดใช่ไหมฉันบอกไม่ใช่ก็ถามว่าชั้นไหน่านบอกรู้เอาเองเมื่อตาย ก็เป็นว่าการอยู่ในป่าบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีความเหงายามว่างก็มีเพื่อนคุยแต่เป็นเพื่อนที่ดีทีน,นี้ต่อมาในเวลาเวลาวันเวลาใกล้เข้ามาทุกทีปฏิบัติหนักคำว่าหนักนี่ไม่ใช่หมายความใช้เวลานานคือการใช้อารมณ์ทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยามว่าง <c oughs> ก็จิตจับภาพพระพุทธเจ้าท่าที่เคยเห็นไว้เป็นปกติเห็นท่านลอยอยู่บนทิศะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสามากแล้วก็เห็นพระในอกเป็นสภาพแก้วสายสวยมากเห็นพระในสมองสามองค์สวยมากที่อกสององค์ในอกมีพระสององค์ที่สมองมีพระสามองค์เป็นแก้วทั้งหมด เห็นภาพพระพุทธเจ้าท่านจะเคยเห็นใหญ่แต่ง,งานหน้าตาเกินแปดศอกเห็นเป็นประจำภาพนี้ไม่ยอมให้เลือนไปจากใจ <c oughs> ถ้าจะทำอะไรก็ดีจะต้องจับภาพนี้ก่อนเป็นปกติการเดินจงกรมเดินไปเดินมาก็เห็นภาพพระพุทธเจ้าเป็นชัดเนจนแจ่มใสมากจะไม่วางใจทำอย่างนี้เป็นธรรมดาตอนนี้ท่านบูฟัง ฟังแล้วคิดว่าคงจะดีมากอย่าเพิ่งชมกัน <c oughs> ถ้าจะชมก็ขอให้ชมกันตอนดีเพราะตอนที่ไม่ดีมันมีอยู่ท่านี้เพราะอะไรเพราะใจยังเป็น่ายของนิวรณ์ต้องร้องะมัดระวังมันถ้าเผลอมนไหลนิวรณ์ห้าประการอย่างใดอย่างหนึ่งมันเข้าเสิงทันทีหนึ่งความรักสองความโกรธ สความง่วงสความพุง่งซ่านห้าอารมณ์สงสัยแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์สงสัยไม่มีแน่ตัดทิ้งไปแล้วไม่สงสัยทั้งหมดตามคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าพิสูจน์ได้อารมณ์ตามปกติท่านี้อารมณ์พุ่งซ่านบางอย่างมันยังเกิดขึ้น ความง่วงความง่วงนี่ไม่เป็นไรถ้าง่วงมเมื่อไรก็นอนวันนั้นนอนกับคาภาวนานอนกับการพิจารณานอนกับภาพพระพุทธเจ้าที่เห็นชัดเจนแจ่มใสถ้าจะหลับก็หลับอยู่กับภาพของพระพุทธเจ้าที่เห็นชัดเจนแจ่มใสตอานี้ความไม่พอใจไอ้ความไม่พอใจนี่มีท่านี้เพราะอะไรเพราะ ไม่พอใจใครไม่ใช่ใครไม่พอใจตัวเองบางทีแขนขามันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการจะเดินข้างหน้าจะเดินหลังเดินถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างวางอะไรลืมไปบ้างอย่างนี้เป็นต้นความไม่พอใจมันก็เกิดความไม่พอใจอย่างนี้มันก็เป็นอีวอนอารมณ์ความรักในรูปในเสียงในกลิน่นรสในสัมผัสบางครั้งมันก็มี <c oughs> ันนี้ก็เป็นความเลวกรงความว่าท่านผูฟ้ฟังฟังผู้พูดได้ทราวพบว่าผู้พูดในสมัยนั้นก็ยังเลวในสมัยนี้ก็ยังเลวความเลวยังมีอยู่ยังขึ้นชื่อว่าท้ายังมีขันห้าเพียงใดเราก็ไม่พ้นความเลวต่อมามาค้ามันต่อไปเมื่อถึงเวลาวันใกล้จะมาจะกลับวันพรุ่งนี้จะเลิ คิดว่าวันพรุ่งนี้กับเวลาสามวันถึงวัดปา่าดงโคมันจะถึงหรือไม่ถึงแล้วถ้าหาเห็นว่าจะไม่ถึงเราจะเดินทั้งกลางวันและกลางคืนตื่นขึ้นมาตอนเช้ามาบินาบาตเสร็จก่อนนึกถึงเทพเจ้าทั้งหมดนางฟ้าทั้งหมด <c oughs> นึกก็พระทั้งหมดที่เมตตาขอลาท่านขอขอบคุณท่าน แม้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นสิ่งที่น่าแปลกเกินคาดพอนึกถึงท่านพับปรากฏทุกองค์ปรากฏชัดหมดมีสภาพเป็นเทวดาแพรวพราประยับท่านที่เคยใส่บาตรนุ่งผ้าขาดใส่เสื้อไข่ก็หมดไม่ขาดแล้วเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหมดก็กล่าววาจาขอลาท่านข,าขอขอบคุณท่าน แล้วก็ขอความเมตตาท่านบอกว่าการเดินทางกลับก็ดีอยู่ที่ว่าก็ตามขอท่านเมตตาต่อไปท่านนั้นหลายก็ยอมรับแล้วก็มีท่านหนึ่งถามว่าจําทางได้ไหมก็เรียนให้ท่านทราบบอกว่าจําไม่ได้เพราะตอนมาเนีลงวิหาเดินลัดตัดทางมาเร็วเหลือเกินตั้งแต่หลังผักไง เดินมาที่ศีวจันทร์ใช้เวลาสิบนาทีไม่รู้มาอย่างไงถ้าท่านถามว่าท่านจะกลับอย่างไงท่ากนก็เลยบอกว่าถ้าเทวดาไม่ช่วยก็ใช้ทิศตะวันออกปเป็นเกณฑ์จะเดินตามพระอาทิตย์เดินสวนทางพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตะวันออกออกมาเราเดินสวนทางไปยังไงยังไงก็ถึงแม่น้าเจ้าพยายแน่ เมื่อถึงแม่น้ำเจ้าพระยายก็ถือว่าการถึงวัดเป็นของง่ายจะจับสายแม่น้ำเจ้าพระยายเป็นสําคัญแล้วก็จะตัดทางตามสุวรก็มีเทวดาท่านหนึ่งบอกว่ากายกลับของท่านจะต้องแวะที่สองสถานคือว่าที่ใต้อำเภอบางระมาักแห่งหนึ่งแล้วก็ที่ที่เหนือวัดบางไายในแห่งหนึ่ง จะต้องปักกฎครั้งที่นั่นก็เลยบอกท่านบอกว่าจากศรีประจันไปอำเภอบางประมานี่วันเดียวมันไม่ถึงจะไปยังไงท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของหลวงวิท่านหลวงวิแต่งตัวเสือสวยแผวพราวบอกว่าไม่เป็นไรผมพาท่านมาได้ผมก็ต้องพาท่านกลับได้ <c oughs> ไปตามกาหนดที่จะพึงไปก็ถามท่าบอกว่าจะไปที่นั่นมันมีเหตุผลยังไงท่านก็บอกว่าในที่สองสถานนี้เขาจะโกนจกโกโนเปียเด็กแต่บ้านแถวนั้นเป็นบ้านคนจนจะจ่ายงานก็มันก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยงถ้าได้พระทุดดงเขาก็ไม่ต้องลองทุนมากขอท่านไปโปรดก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตามใจ ท่านจังบอกว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เวลาตอนเย็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงจะออกเดินทางคุยกันตอนเช้าก็ถามว่าการออกเดินทางบ่ายสามโมงจะถึงพอดีไหมท่านก็บอกว่านับเป็นหน้าที่ของผมต้องถึงพอดีกับเวลาหลังจากนั้นทุกท่านก็หายไปพวกเราคนนอนก่อนจะนอนก็เตรียมกรดเตรียมมุง้งเตรียมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมเสร็จ คือว่าถ้าจะไปมารารคลองผ้าป,ปบคาดผ้าดพุงปั๊บออกเดินทางได้ทันทีเมื่อถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมงลงวิก็มาแต่ว่าตอนนี้ลงวิมาไม่ใช้ไม่แต่งตัวเหมือนเก่านุ่งกางเกงแพรใส่สีดำใส่เสื้อกุยเ่งสีดำมาถึงก็ชวนเดินทางว่าเดินทางไปกับท่าน เมื่อเดินทางออกไปสักสิบนาทีหันหลังมาหวังจะดูที่ว่าอีที่ตรงนี้มันมีความสุขวันหลังเราจมาที่นี่ปรากฏว่าภูเขาหายไปหมดแล้วก็ถามลงวิบอกว่าภูเขาที่พักมาสักครู่นี่เวลานี้มันไปไหนแต่ก็บอกว่าผมบอกท่านต้นแล้วว่าเป็นภูเขาช่วคราวไม่ไม่ใช่ภูเขาประจำ ก็หมดเรื่องกันไปเดินตามท่านไป <c oughs> ใช้เวลาประมาณทักสิบนาทีก็พบกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ยืนอยู่ทั้งหลังบ้านของเขาคนทั้งหมดประมาณห้าสิบคนเศษเมื่อก็เห็นเข้าเขาออกมาต้อนรับขอที่มนให้ปักกดตตรงหลังบ้านเขาออกไป เมื่อเลือกชัยภูมิได้ดีห่างบ้านพอต้องควรประมาณกิโลเสศษก็ปักรดลงวิท่านก็ยังอยู่ที่นั่นก็ถามก็ว่าที่ญาติโยมยืนอยู่เนี่ยคอยใครหรือหรือว่ารู้ว่าอาตมาจะมาญาติโยมทั้งหลายก็บอกว่าเมื่อสามสี่วันนี้มีคนแก่คนหนึ่งเดินทางมาที่นี่ มาจากป่าบอกว่าวันนี้จะมีพระธุด,ดงเป็นลกูกศิษย์ของหลวงพ่อปานบัดบ้านมงโคจะเดินทางผ่านมาทางนี้ขอให้นิมนต์ปักโตรที่นี่และลูกของใครมีจุกมีเปียขอที่จะตัดได้ให้มาพร้อมกันตัดจุกที่นี่จะเป็นมงคลใหญ่ในเมื่อพูดอย่างนั้นก็เชื่อทันคาว่าเป็นมงคลใหญ่ก็หมายความว่าพระธุด,ดงไม่มีกังวลกับญาติโยม เพียงแค่มีข้าวให้กินก็ใช้ได้สตังไม่ต้องจ่ายเมื่อขณะที่ปักกลดเสร็จญาติโยมก็น้ำชาบ้างเอาน้ำนาต้ม,ต,มต้มบ้างเอามาให้ฉันเวลานั้นก็มีพิพาทวงหนึ่งเพราะม่อเจคณะดิเกหอบเครื่องพรุงพรังมาแบกลองเดินผ่านมาในทุง่งพราวาถึงที่ตรงนั้นเห็นคนมุงมากๆก็นั่งพัก ถามว่าพวกคุณจะไปไหนเขาบอกว่าผมอยู่บ้านไปนาใต้ครับปณิเกวงนี้เป็นปณิเกอังทองไปแสดงร่วมกันมาที่สายใหญ่โสมกำลังเดินทางกลับเพราะทางสายใหญ่โสมท่านใช้เรือไปก็ไม่สะดวกก็เลยคุยกันเขาเลยตัดสินใจเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเ่อท่านพักที่นี่ผมก็ขอข้างคืนที่นี่ด้วยครับ ก็คุยไปสองสาคำก็มีคนหนึ่งเตรียมเครื่องโกนจุกเขาถามว่าจะมีการโกนจุกโกนเปียหรือครับบอกมีญาติโยมมีเด็กมาประมาณทั้งสิบคนจะเศษจะมาตัดจุกตเปียพวกถ้าอย่างนั้นผมก็จะเอาวิพาทบันเลงให้ไม่ต้องเสียอะไรเอาบุญด้วยครับนิเกก็บอกว่าจะแสดงให้ด้วยกว็เป็นมว,ว่าก็มีทั้งบิพาทมีทั้งนิเกมีเครื่องครบ ชาวบ้านก็ดีแสนดีมารวามีจะมีพมิพาทเมกเก็สร้างโรงลิเกตทันทีวิ่งแปลวไม่กระทุ้มาปักเข้าไม่ลำมาพ่ายเข้าอาสักมาโปเข้าททำพื้นให้เรียกปูเสือปูสัตว์ทาเป็นที่พักคนด้วยเป็นที่แสดงด้วยก็เป็นว่าคืนนั่นคืนครึ่งอ่างคืน,คน,คนพิพาทก็มันเลง เขาบอกว่าเป็นพิพาทวงบ้านไปนาใต้แน่ความจริงวงบ้านไปนาใต้เป็นพิพาทประจําวัดบ้นุโคอาจจะมารู้จักนักบรรเลงทุกคนแต่ว่านักบรรเลงที่บอกว่าอยู่บ้านไปนาใต้วันนั้นไม่รู้จักสักคนจะหาใครสักคนที่รู้จักก็ไม่มีก็นี่นเป็นเรื่องของเขา เป็นว่าเขาก็มันเลงกันไปแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักร้องประจำมงวิาพาฒร้องทำฝันจุกได้ดีมากไพเราะเป็นธรรมะธรมโมอย่างดีคนฟังเพลิดเพลินวิาพากษ์กัมะเลงอย่างดีเพราะตกกลางคืนชาวบ้านก็ไปหาเจ้าเกียงเจ้าประยุมาสิบดวงลิเกกเแ็ <c oughs> แ,แสดงเมื่อแสดงเสร็จเวลาประมาณหกทุ่มคนเลิก ก็เลยบอกว่าตั้งแต่นี้ไปฉันต้องการความสงัดทุกคนก็นอนกันเงียบชาวบ้านก็นอนกลางทุ่งโพดีเกก็นอนชาวบ้านก็นอนป้องกันโพดีเกย์ถ้าพวกพี่พายเกงว่านของจะหาย <c oughs> แต่เกงอิดได้หรือถ้าเกงจะพายุก็ระจดสว่างจ้าทั้งคืนพวกเราก็จะเริยนคำถ่ายกันตามปกติรุ่งขึ้นตอนเช้าตอนนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวของเทวดา ก็เป็นว่าฉันข้าวเสร็จชาวบ้านฉันข้าวเสร็จรับข้าวก็เหลือเยอะแยะกวิาเกบีพ่ายก็กินกันกินเท่าไรมันก็ไม่หมดชาวบ้านก็ช่วยกันกินกันกินเท่าไรมันก็ไม่หมดเมื่อมีการกินฉันข้าวปีพายก็มันเลงต่อไปก็ทําการพิธีกนจกพระโสจียันโตพระน้มนต์เสร็จปีพายก็มันเลงที่เกกเคแสดง บ่ายสามโมงเย็นลวงวิก็บอกว่าดเดินทางต่อไปที่ไปที่เหนือวัดบางสายในในที่ตรงนั้นมีบ้านตั้งเด่นๆอยู่สามหลังไปถึงตรงน,นั้นก็มีคนเขามายืนดักอีกแหละขอให้พักตรงนี้จะกลนจุกเด็กถามว่าโยมรู้ได้ยังไงเขาบอกมีคนแก่มาบอกลลวงหนาสามวันแล้วว่าพระจะมาสามองค์เป็นฤาษิหลวงพ่อปาน ก็ทําในลักษณะเดิมหลังจากนั้นก็กลับวัดพอถึงประตูน้ําเจ้าเจ็ดคณะวิพาสกับคณะมิเกก็ขอลายแยกไปอันนี้เราบรมดาย,ย่าโยมพุทธบริษัททั้งหลายในช่วงนี้เป็นการฝึกตู้ดงแบบอุกริแต่ถ้าถามว่าเขามีวิพาสมิเิเกมีอารมณ์เป็นยังไงก็ตอบว่าใช้อารมณ์เดิมตามที่พระท่านเตือน ว่านักสแสดงก็ดีคนที่มาดูก็ดีทั้งหมดนี้อายุไม่ถึงร้อยปีก็ตายหมดตามที่พระโมคคัลลาภาษาที่ทท่นเคยคิดชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันไม่ถึงร้อยปีเราก็ตายเสียงนิเกที่ร้องถ้ากำลังร้องอยู่ก็มีเสียงหยุดร้องอะไรก็หมดเสียง เหมือนกับชีวิตของเรายังให้ใจอย,ย,ยจู่ก็มียังยังยงชื่อว่ามีชีวิตถ้าเลิกให้ใจมาลายชีวิตก็หมดไปเสียงพิพาทลาตะพลก็เหมือนกันถ้ากันยังบันเลงอยู่เพียงใดเสียงก็ปรากฏถ้าเลิกบันเลียงได้บรนเลียงเสียงก็หายก็เหมือนกับชีวิตของเราชีวิตของเราตอนนั้นในเมื่อยัง,ยง,ง,ม,งยม,ยมีลมให้ใจอยู่ก็ยังมีชีวิตลมหายใจหมดก็หายไปค,คิดแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย แล้วก็คิดต่อไปว่าอาทิรังวัตยังกายโยเป็นต้นซึ่งแปลไปยนความว่าร่างกายนี้ไม่ปฏิไม่นานนักชีวิตก็ไปปรัดแล้วขึ้นจะหมดชีวิตแล้วร่างกายของเราเมื่อหมดชีวิตมันก็ไร้ประโยชน์ท่อนไม้ที่ไรประโยชน์ดีกว่าร่างกายเพราะไม่มีผลต้องการอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพอพูดมาถึงตอนนี้เวลาก็หมดพอดีขอลาก่อน ขอ,ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะม,มงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี